ตอนนี้กำลังสิกลับบ้านฝั่งไทยทุกคน กำลังสิเอารถลงเฮือ ทางปากซันข้ามไปบึงกาฬ ตอนนี้ก็สิเป็นท่าเฮือปากซัน แขวงบอลิคำไซทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้ เอาขึ้นเฮือคือเก่า รถ 10 ล้อไปก่อน รถอันน้อย รถปิกอัพหรือรถเก๋งก็จะเอาขึ้นตามหลัง เอา บ่แม่นเฮือเต็มแล้วบ่น้อนี่
ยัง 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 ยัง
บ่ เพิ่นคือบอกให้เฮามาจังซี่เนาะ เฮือเต็มแล้วบ่น้อ รถพ่วง รถหกล้อ
ยังบ่เต็ม
อันนี้รถพ่วงเนาะ โอ้ย นึกว่าเต็มแล้ว นี่ ให้เฮาไปได้คือเก่า เบิ่งเฮือคันนั้นก็กำลังจะมา ทางฝั่งไทย พู้นอยู่ไกลๆ เฮือฝั่งนี้ก็กำลังจะไป
ถ้าด้านหน้าเบรกบ่ดีก็รถไหลทับเฮา
บ่ล่ะ เบรกดีอยู่ เบรกดีอยู่ โอ้ย ขึ้นเฮือ